ถึงสถานการณ์ของไม้พะยูงกับการลักลอบที่เกิดขึ้นค่ะ และ Thai pbs ได้ลงพื้นที่นะคะ ร่วมกับหน่วยพิทักษ์ป่าแก่งนางกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะ เพื่อเข้าไปติดตามปฏิบัติการเพื่อติดตามขบวนการลักลอบตัดไม้พะยูงที่พบว่าทำกันอย่างเป็นระบบจริง ๆนะคะ ถ้าถูกจับได้ก็จะไม่มีการซัดทอดไปถึงกลุ่มที่เกี่ยวข้อง การปฏิบัติการครั้งนี้คุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาได้ร่วมเดินทางไปกับหน่วยปฏิบัติการด้วยค่ะ
ลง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  สายไฟไว้สายไฟไปตรงนู้นสายไฟไปตรงนู้น ลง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  สายไฟไว้สายไฟไปตรงนู้นสายไฟไปตรงนู้น
จะรอคุมเชิงทหารคุมเชิง มันมีอาวุธมันมีอาวุธ
เหตุการณ์จับกุมผู้ลักลอบขนไม้พยุงครั้งนี้ทีมข่าว Thai pbs ร่วมเข้าปฏิบัติการกับเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าแก่งนางและชุดสิงห์ดงจากกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐานเขตรอยต่อจังหวัดมุกดาหารกาฬสินธุ์และสกลนคร
มีทั้งทหารทั้งตชดให้ตชดจัดการเลย เอามีด เอาไว้มันต่อสู้
ปฏิบัติการนี้สามารถยึดไม้พยุงได้1ท่อนขนาดหน้ากว้าง40เซนติเมตรยาว2เมตรหนาประมาณ10เซนติเมตรซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานที่กลุ่มผู้ลักลอบตัดไม้นำส่งออกนอกประเทศ
40ครับ2 เมตร 6
และยังจับผู้ต้องหาเป็นผู้ขนย้ายไม้ออกจากป่าได้2คนแต่ระหว่างสอบปากคำผู้ต้องหาให้การไปลักษณะที่คล้ายกันเหมือนกับทุกคดีที่จับได้ก่อนหน้านี้
แล้วมาทำกี่วันแล้วนี่
ผมเพิ่งมาวันแรกครับ
ผมไม่ได้ขึ้นไปเอาไม้ครับ ผมมาหาหน่อไม้
แล้วนี่มาไง
ผมนั่งอยู่บ้านเถียงบ้านประกอบนะ นั่งพักเหนื่อย
แล้วเขาจ้างเท่าไหร่
2,000ครับ
ไหนตังค์ที่เขาจ้าง
ยังไม่ได้ให้ครับ
เขาให้ไปเอาที่ใคร
ผมก็ยังไม่รู้เลยครับเขาบอกให้เข็นขึ้นมาถึงตรงนี้เขาจะรอไงครับ
อ้าว ถึงตรงไหน
นี่ครับทางขึ้นนี่
มีคนรอ
ใครเป็นคนบอกเขานี่คือใคร
ใคร
ผมไม่รู้ชื่อเขาเขาจ้างผมมา แต่ผมไม่รู้จักชื่อเขา
เจ้าหน้าที่ระบุพิกัดที่มีโอกาสพบกลุ่มผู้กระทำความผิด3จุดและเลือกจุดที่เรียกว่าดงคำบึ้งซึ่งมีรายงานข่าวพบความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้จุดนี้มีไม้พยุงขึ้นอยู่ในพื้นที่5ไร่รวมประมาณ300ต้น
มันดีด้วยนะ ฟันเลย
สับเลย
นี่ฟันตัวนี้
สับเลย
จับมันฟันตัวนี้
โดยในระหว่างการดักซุ่มจับกุมในความมืดพบความเคลื่อนไหวมีผู้นำรถจักรยานยนต์วิ่งสำรวจเส้นทางขนย้ายตั้งแต่ประมาณ 19 นาฬิกาเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวน ก่อนจะยิงปืนส่งสัญญาณหนึ่งนัดในเวลาประมาณ 22 นาฬิกา และมีรถจักรยานยนต์วิ่งกลับมาในเส้นทางเดิมอีกครั้งไปยังจุดพักไม้หลังจากนั้นกลุ่มผู้ตัดไม้จะมีชุดลาดตระเวนเดินฉายไฟส่องหาเจ้าหน้าที่ในพื้นที่โดยรอบและเริ่มทำการขนย้ายในเวลาประมาณ 23 นาฬิกา
ปฏิบัติการครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นตอนเวลาประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆครับช่วงเวลาเดียวกับที่เจ้าหน้าที่
มาช่วยกันหน่อยครับ เนี่ย เอาอะไรมางัดหน่อยนี่ได้ไหมนี่
ให้ข้อมูลกับเราก่อนหน้านี้นะครับและที่สำคัญรูปแบบ
มีตัวอยู่กับใคร มีตัวอยู่กับใคร
ของวิธีการในการเข้ามา
มีตัวอยู่กับใครช่วยงัดหน่อย
ขนไม้พยุงออกไปนั้นตรงกับที่เจ้าหน้าที่บอกผู้ประกาศครับ
เนี่ย ใครถือมีตัวหน่อย เอามาหน่อยเอามาหน่อย
ทีมข่าวและเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าแก่งนางพร้อมกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเริ่มเข้าพื้นที่เป้าหมายโดยทางเดินเท้าตั้งแต่ประมาณ 18 นาฬิกาซึ่งระหว่างทางพบร่องรอยการขนย้ายไม้พยุงโดยมีล้อเลื่อนเช่นเดียวกับที่จับได้เป็นอุปกรณ์หลักพบรอยลากล้อรอยใหม่
มันจะพยายามซ่อนเงื่อนไม่ให้เราทราบ บางทีก็ดูไม่ออกเลยแต่เรามาสังเกตจุดนี้จะเห็นรอยโลมเราจะมีรอยรถไถมารับ
และยังพบร่องรอยการตัดไม้เพื่อทำอุปกรณ์ช่วยลากจูง
อย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะใช่ ไม้จะอย่างนี้ ใช่ครับจะเป็นรูปนี้ถ้าคุณเป็นรูป ทำเป็นรูปนะครับทำเป็นรูปกากบาทสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็วางทับตรงล้อแล้วก็เอาไม้เหลี่ยมพยุงทับแล้วก็ขันแล้วก็ลาก ครับ ต้นหัวครับตัวนี้
ตลอดเส้นทางเข้าสู่จุดซุ่มจับจะพบกระท่อมที่มีลักษณะเหมือนชาวบ้านที่มาเฝ้าไร่พืชผลทางการเกษตรเช่นเดียวกับกระท่อมหลังนี้อยู่เป็นระยะรวมประมาณ 5 จุดแม้จะไม่สามารถระบุได้ว่าเกี่ยวพันกับกลุ่มที่เข้ามาลักลอบตัดไม้และขนย้ายไม้หรือไม่แต่เจ้าหน้าที่แสดงความกังวลอย่างชัดเจนว่าอาจจะมีการแจ้งข่าวถึงกลุ่มผู้ตัดไม้ สถาพร พงษ์พิพัฒน์วัฒนา Thai pbs รายงาน